ปุตตะปุตตะชนลัคนาจรหมายถึงการติดต่อการวิ่งเต้นอะไรก็ดีนะระยะนี้นะ ให้ไปดูเรือนเจ้าเรือนปุตตะตอนนี้อยู่ที่ไหนปุตตะ ปุตตะของลัคนาจรนะปุตตะของลัคนาจร อ่าอยู่ตรงนี้ ปุตตะเลขสี่ตอนนี้อยู่ที่ไหน ทับลัคนาจรอ่าก็เป็นผลดีใช่ไหม ผลดี กระดุมพระชนอิรินี่การเงินมีปัญหามีอุปสรรค แล้วก็ไปดูที่กระดุมพระ อ่าดูอิริ อิริจรเนี่ยอิริจรอยู่ไหนนี่ไงอิริจร อิริจรเลขเจ็ดขณะขณะนี้อยู่ที่ไหนเจ็ด ทับลักเนี่ยทับลัก แล้วสหัสะชนปัตตนิ สหัสะชนปัตตนิแล้วก็ไปดูในเรือนปัตตนินี่ปัตตนิอยู่ไหนนี่ปัตตนินี่ดีไหม ปัตตนิพระราหูตัวนี้อยู่ที่ไหนอยู่กระดุมพระจรไง